สวัสดีค่ะ พบกับเหมยลี่อีกแล้วนะคะ เป็นประจำทุกวันนะคะ อ่ะก่อนจะไปรับชมที่เด็ดนะคะ วันนี้นะคะ ไปดูผลประกอบการที่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนเลยเนาะ ฝากติดตามนะคะ เพจเหมยลี่มีบอลเด็ดกันด้วยนะคะ เพจ Facebook ของน้องเหมยลี่นะ อ่าไปดูนะคะ เมื่อวานนะคะที่ให้ทางหน้าเฟซนะคะผู้คู่นี้นะคะพอร์ตเวลนะคะกับลิเวอร์พูลนะคะ สูงแรก หนึ่งจุดห้า เต็มเกม สาม ลูกที่เหมยลี่ให้ไว้นะคะ จบครึ่งแรกนะคะที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ ก็กินเต็มนะ แล้วก็เต็มเกมนะคะ ห้า ประตูต่อศูนย์นะคะ ก็กินเต็มกันแบบยับเยินเลยนะคะสำหรับคู่นี้นะ อ่าส่วนทางหน้า YouTube นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจนะคะ กับคนที่ติดตามด้วยนะ ขอโทษจริงๆนะคะอ่าคู่นี้นะคะ ไม่มานะคะ สูงแรกนะคะ จบเกมนะคะ เต็มเกมที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ คิดว่าจะมีสกอร์นะสำหรับคู่นี้นะคะ เอาใหม่นะ อ่าก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ลิ้นพันกันบ่อยมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะอ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะกับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ เหมยลี่เอามาฝากกันในเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะคะ อายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะคะ คู่ระหว่างนี่เลยนะคะ สวิตเซอร์แลนด์นะคะ พบกับสวีเดนนะคะ คู่นี้นะคะ เริ่มแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเวลาบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปดูกันต่อนะคะกับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะ สิบ นัดนะคะ ของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ แข่ง สิบ นัดหลังนะคะ มีชนะอยู่ที่ สี่ นัดนะ เสมอ สอง นัด แล้วก็แพ้ไปที่ สี่ นัดนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ มีอยู่ที่ เก้า นัดนะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ หนึ่ง นัดนะจ๊ะ ไปค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ ทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ แข่ง สิบ นัดหลังนะคะ มีชนะอยู่ที่ สาม นัดนะ เสมออยู่ที่ สี่ นัด แล้วก็แพ้อยู่ที่ สาม นัดนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ ก็มีสกอร์อยู่ที่ เก้า นัดนะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ หนึ่ง นัดนะคะ ทุกคน อ่ะ เนื่องจากว่า ราคาบอลนะคะ อ่า เบสสามหกห้ายังไม่มานะคะ เราก็เลย อ้างอิงที่ของอันนี้ก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ สิบแปด เบส ก็คือ นี่เลยเขาให้เต็มเกมมาในราคา สองจุดห้า นะคะ อ่า เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ เหมยลี่แนะนำนะคะ กดสูงแรกนะคะ ที่ราคา หนึ่ง ลูกนะคะ รอบอลเตะสัก ห้า นาทีก็ได้นะคะ แล้วค่อยกดนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดสูงเต็มเกมด้วยนะคะ คาดว่าคู่นี้นะคะ สกอร์สูงน่าจะมาแน่นอนนะคะ อ่ะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับ สอง เว็บนะคะ ที่น้องเหมยลี่เล่นนะคะ ยูฟ่าโมฟัน แล้วก็ เอ เอ็ม บี โมฟันเนาะ มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ฝากแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ รับไปฟรีๆอีก ห้าสิบ เลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าเก่านะคะ ไม่ต้องน้อยใจนะ มีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขอฝากกลุ่ม วี ไอ พี ไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ รวมเซียนนะคะ มีนำบอลสดนะคะ ช่วงช่วงกลางวันนะคะ ถึงดึกๆเลยนะคะ มีนำบอลสดนะคะนำแทงบาคาร่านะคะไฮโลรูเล็ตนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ ใครสนใจนะเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี แบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่ไปได้เลยนะคะ ที่ เอ็ม แอล วาย underscore แปดแปด นะจ๊ะทุกคน แอดแล้วก็ทักมาพูดคุยสอบถามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะที่ติดตามน้องเหมยลี่มาตลอดนะเฮงๆรวยๆปังๆกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ